สวัสดีค่ะ Jamie All Ride with Me นะคะ วันนี้เนี่ย Jamie ก็จะมาเอาใจสายซิ่งนะคะ คันนี้เลยค่ะ Nissan Fairlady Z Proto นะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน 240 คันทั่วโลก เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ ซึ่งถ้าย้อนประวัติไปเนี่ย Fairlady นะคะ เขาก็จะมีตั้งแต่รุ่น 240Z 280Z 350Z 370Z แล้วก็มาตัวปัจจุบันนั่นก็คือ 400Z นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ ซึ่งเครื่องคันนี้นะคะก็เป็นเครื่อง V6 Twin Turbo นะคะ มีความแรงถึง 405 แรงม้า แล้วก็ 0 ถึง 100 เนี่ยเพียงแค่ 4.5 วิเท่านั้นเองค่ะ และอีกอย่างนะคะก็ยังเป็นการขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อหลังด้วยค่ะ ไฟคันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ LED นะคะ ก็จะเป็น Super UV Cut นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Daytime ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นแบบ LED แล้วก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ และในส่วนของกันชนนะคะ ก็จะเป็นกันชนดักลมขนาดใหญ่นะคะ ก็ในส่วนของรถสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นกันชนแบบนี้อยู่แล้วส่วนมากนะคะ ล้อคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษมากๆสำหรับตัว Proto Spec เท่านั้นนะคะ เพราะว่าเป็นสีแล้วก็เป็นลายพิเศษสำหรับคันนี้เลยนะคะ ก็คือล้อเนี่ยจะมีขนาด 19 นิ้วนะคะ เป็นสี bronze gold มาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกสีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีโลโก้ตัว Z อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยเป็นขนาด 4 pot แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นขนาด 2 pot ค่ะ และนี่เลยนะคะสะดุดตามากๆกับโลโก้ตัว Z ที่มีสำหรับ fairlady Z Proto เท่านั้นนะคะ ไฟด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟ LED นะคะ แล้วก็พร้อมกับ diffuser ทรงสปอร์ตขนาดใหญ่นะคะ แล้วท่อเนี่ยเป็นท่อแยกซ้ายขวาอีกด้วยค่ะ มาดูช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายกันนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าตัวเปิดเนี่ยเขาก็จะอยู่ตรงนิสสันโลโก้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าถึงจะไม่ได้เป็นออโต้เนี่ย แต่ว่าก็มีความเปิดง่ายอยู่นะคะ แล้วก็สามารถจุของได้พอสมควรค่ะ มือเปิดประตูคันนี้นะคะ เขาก็จะเรียบไปกับตัวรถเลยนะคะ ก็จะรับกับหลัก aerodynamic ของรถคันนี้ได้ดีเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ Jamie ก็มาอยู่ภายในกันแล้วนะคะ ภายในเนี่ยก็จะเป็นหนังกลับสลับกับหนังหุ้มนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะแบบทรงสปอร์ต bucket seat นะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าตัว stitching เนี่ยก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็ข้างๆเบาะเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองเช่นกัน ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีแค่อยู่ใน Z Proto เท่านั้นค่ะ พวงมาลัยของคันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับ multifunction นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าจับถนัดมือมากๆเลยค่ะ และพิเศษมากๆนะคะสำหรับ Fairlady ตัวนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีเกจหน้ารถมาให้ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ ก็จะมีวัดเป็น Turbo Boost Turbo Speed แล้วก็เป็น Battery voltage นะคะ และหน้าจอคันนี้นะคะเขาก็ให้มาในขนาด 8 นิ้ว ซึ่งก็อยู่ใน position ที่ถือว่าใช้งานสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ลำโพง Bose เนี่ยเขาให้มาในจำนวน 8 ตัวเลยนะคะ เกียร์คันนี้นะคะเป็นเกียร์ Manual 6 Speed เป็นแบบ H-Type นะคะ แล้วก็พร้อมกับระบบ Assist Slipper Clutch นะคะ ซึ่งขับตามถนนแล้วเราเปลี่ยนเกียร์เนี่ย มันก็จะทำให้รถเนี่ยไม่กระตุกนะคะ แล้วก็จะทำให้รถ smooth ค่ะ และคันนี้นะคะ fairlady Z Jamie รู้สึกว่าผู้หญิงเนี่ยก็ขับได้แล้วก็ผู้ชายก็ขับดีนะคะ เนื่องจากคันนี้นะคะมีระบบอย่างที่ Jamie พูดไปทำให้การขับขี่เนี่ยขับขี่ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากลองรถคันนี้หรือว่าสนใจรถคันนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อทาง carloft Auto Import ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Jamie ด้วยนะคะ และสำหรับใครที่อยากชมรถคันไหนก็สามารถ Comment ทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ Jamie ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ